สวัสดีครับก็ บ่าวต้นอันนี้บ่าวต้นเคลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น จอของ อ่า ไอ iPad เจ็ด นะครับของ Xiaomi ก็แก้งานเรียบร้อยแล้วก็คือ ที่หลอดไฟขึ้นสี่ดวงนะครับก็ หายแล้ว คือสำคัญตอนเราไปส่งซ่อมเนี่ย มีปัญหานิดนึงคือว่า ตอนที่เราใช้อยู่มีไฟขึ้นสี่ดวงจากคลิปที่แล้วนะครับขึ้นสี่ดวงแต่พอเราเอาไป ถึงร้านจริงๆไอ้ไฟสี่ดวงที่ขึ้นตรงเนี้ยมันมันหายไปไง เออสุดท้ายช่างเขาเอาไปใช้ทดสอบไปประมาณสองวันไม่มีอาการเหมือนเดิมนะครับ แต่โชคดีหน่อยบ่าวต้นทั้งทั้งแบบคล้ายๆแบบ ทั้งทำคลิปอ่าวิดีโอว่ามันมีปัญหา แล้วก็ทั้งถ่ายรูปไว้แต่รูปอะช่างบอกว่ามันไม่ชัวร์แต่โชคดีหน่อยบ่าวต้นทำ ทำคลิปวิดีโอนะครับว่าว่ามันขึ้นเป็นหลอดไฟสี่จุดเนี่ยคือถ้าจะส่งซ่อมยี่ห้อนี้นะครับให้เราให้เน้นน่ะว่า ให้เราทำถ่ายวิดีโอไว้ด้วยว่ามันเป็นจุดนะครับ ขึ้นแบบไหนแล้วก็เพราะว่า บางทีการถ่ายรูปเฉยๆเนี่ยช่างจะไม่ค่อยเห็นแต่พอเราถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าตรงไหนมีปัญหานะครับแต่คลิปที่แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือการเคลมเรียบร้อยนะครับตอนแรกช่างบอกว่าให้เอากลับไปใช้ก่อน แต่บ่าวต้นบอกว่าเฮ้ยเราเราเรามีคลิปด้วยคลิปว่าตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ คือถ้าจะเคลมของพวกหน้าจอนะครับ ก็ เน้นถ่ายคลิปด้วยแล้วก็มี มีวิดีโอให้เขาดูด้วยแล้วก็มีรูปภาพให้เขาด้วยจะดีมากเลยครับอันนี้ก็บ่าวต้นเคลมเรียบร้อยแล้วก็คือ รับประกันอยู่สิบห้าเดือนเนาะแล้วก็ใช้มาห้าเดือนทำเฉพาะ ตัดต่อคลิปอย่างเดียวแล้วมันมันไม่ขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ก็ไม่ขึ้นตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วก็เคลมหน้าจอไปเดี๋ยวตอนนี้ก็ซื้อฟิล์มมาติดเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยว่า อ่าเราต้องถ่ายคลิปให้ช่างดูด้วยนะครับไม่ใช่ถ่ายแต่รูปรูปเปล่าๆแล้วก็ ทำลงโซเชียล Facebook ไว้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะแก้วันที่ไม่ได้นะครับก็ฝากแค่นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเคลมหน้าจอของ ไอ iPad ของ Xiaomi นะครับนี่ iPad Xiaomi เจ็ดนะครับตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ